ปีไปเหมืองใหม่เปล่า ฝนน่าจะไม่ตกแล้วเดินไปไหม
ไปบีเอ็มถ่ายรูปให้ตรงเนี้ยต้นดอกไม้สีม่วงๆเนี่ย
เตอของคุณยังไม่สวยเลยนะ มันดำ ถ่ายไหม
หนีถ่ายไม่เป็นล่ะ
โอ้ย นอนปะล่ะ
5 โมงแล้ว ดีอ่ะ โอ้ยหมีดูดิหมี
เออ
โอ้ยหมี ยังกับอยู่บนสวรรค์เลย สวยมาก มีเหมือนสะพานมอญเยอะเลย
เข้าไปป่ะคุณมันตอนนี้ฝนไม่ตกแล้ว
ไปไหน
เนี่ย เหมือง
ผีไปถ่ายคู่กับของเก่าเลยปะ
เออถ่ายร้านนี้นู้น
ไม่ไปแล้วปะ
ไม่ไปเหรอเดินไปดูดิมันมีน้ำตกด้วยนั่นน่ะ
ตรงนั้นสวยอยู่ไม่เอาไม่เอา
อ่า
ไม่อะ ไม่ไป ไปดูหมอตรงนู้นดีกว่า
มันบอกน้ำตกปลาคาร์ฟลูกออสยักษ์คุณ
บโลเอาเมโลปะนี่ คนที่บโล หาเมียใหม่ได้เลยดูโปรไฟล์ไว้ดีไม่ถ่าย
หย่องตัวเจ้าของ
ทำยังไงเนี่ย กดตรงไหน ตรงเนี้ย
กดออกเลยถ้าจะกดจะยกเลิกใช่ไหมไม่ลบใช่ไหมกดตัวชัตเตอร์กดคลิกดู
อันนี้ถ่ายได้ไหม
ได้
บ้านมหาดไทย บ้าน ลงไม่ได้นะ ต้องเดินไป
คุณมาอีกแล้วปะ อืม
ดู ไปรษณีย์ สวยสวย ดีแล้วที่เรามาค่ำ
อยู่ตรงไหนอะคุณสะพานมา
อยู่ตรงนั้นมันเดินได้อยู่
ไปดิ